ครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วคลิปนี้ก็หลังจากเราก็จะมาทำกินกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะการแช่ มะขามมาก่อนนะครับ มะขามแช่น้ำไว้เราจะทำเป็นน้ำมะขามเปียกนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเด็ดวัตถุดิบกันไปนะครับ นี่คือกะเพราแดงนะครับ วันนี้กะเพรามีสองกะเพรานะครับ มีทั้งกะเพราแดงและกะเพราขาวนะครับ นี่กะเพราแดงนะครับคุณผู้ชม คุณพี่น้องกินกะเพราเพื่อเสริมสุขภาพกันนิดหน่อยนะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับ วันนี้ไม่ใช่เมนูผัดกะเพรานะครับ นี่นี่ อืมครับ นี่ อืมนี่กะเพราแดงนะครับ เมื่อกี้กะเพราขาวนะครับคุณผู้ชม มาพี่น้อง เราก็จะการลูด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 มั่งอะไรมั่งแล้วก็การใส่ลงไปนะครับ เอาแต่ใบนะครับกับยอดก้านไม่เอานะครับ อืมอืมอืมที่ปลูกไว้ยังไม่โตนะครับกำลังปิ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 นิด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 นะครับแหม ชม มาพี่น้องครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่เราจะมาวัตถุดิบขั้นต่อไปนะครับ นี่ คือ นี่มะละกอที่เราเหลือจากเมื่อวานนะครับ แต่คลิปนี้ไม่ใช่ตำมะละกอนะครับ นี่เราก็จะการหั่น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 มะละกอนะครับ เป็นชิ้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 นเสี้ยวๆเหมือนกับที่เราตำนั่นแหละครับ นี่ ต้องระวังมือด้วยนะครับคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง อืมนี่ครับ เราก็จะจัดการ หั่นหั่นหั่นมะละกอแบบนี้นะครับ นี่ ครับหลังจากที่เราหั่นมะละกอออกมาก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมแม่พี่น้อง เสร็จแล้วเราก็จะมาวัตถุดิบต่อไปนะครับคือนี่เราก็สับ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  สับเหมือนเดิมครับแตงนะครับสับเหมือนที่เราตำนั่นแหละครับ แต่วันนี้ไม่ใช่เมนูตำซะครับ นี่เราจะเปลี่ยนเมนูกันบ้างนะครับ อืมแต่ก็มีความแซ่บความนัวความอร่อยอยู่ในตัวอีกนะเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เราก็จะสับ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 แบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็สับไปเรื่อยๆนะครับ ผมมาพี่น้อง ชิ้นเล็กๆไว้ก่อนนะครับ จะได้หลายๆคำได้อิ่มๆนะครับจากวันนี้วัตถุดิบมีน้อยนะครับ ผมไม่ได้ซื้อนะครับ เนื่องจากวันนี้ไปซื้อดินซื้อกระถางมาเยอะหมดงบไป หลายร้อยแล้วนะครับ ก็เลยต้องกินประหยัดประหยัดหน่อยนึงครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นป่ะ เราก็ จะไปชมวิธีการทำกินของผมดีกว่าครับ ครับคุณผู้ชมจากนั้นเราก็จะมาเสียบปลั๊กกระทะกันเลยนะครับ แล้วก็เปิดไฟนะครับจากนั้นเราก็จะการนี่นะครับ นี่ เหตุผลนี่นะครับเมนู อาหารหลักครับ นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับ เราก็จะจัดการนี่ ตอกไข่ลงไป สามฟองสามแก่นเหมือนเดิมนะครับ จากที่ไฟของเราร้อนช้าเหลือเกินนะครับ เราจะเร่งเบอร์สองนะครับจากนั้นเราก็จะมาตีไข่รอกันไปเลยนะครับ นี่ครับ ชม นะครับ ไข่ผมก็เริ่มนี่ได้ผลแล้วนะครับเนาะ เราก็จะไม่ปรุงอะไรนะครับเนาะเราจะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เทน้ำมันก่อนครับยังครับยังไม่ร้อนต้องใจเย็นๆนะครับ ระหว่างนั้นเราก็จะหยิบอุปกรณ์อะไรต่างๆมาไว้ใกล้ๆนะครับนี่คือวัตถุดิบต่อไปคือพริกแกงส้มนะครับ ก็จะเดาออกหรือยังครับคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องนี่ผมจะใส่ไข่มาเลยครับเพื่อ ไม่ให้เป็นการลีลาว่าวหลายใหญ่ให้นะครับ ใส่ลงไปนะครับเออนี่นี่นี่เลยนะครับคุณผู้ชม ไข่ของเรานี้ ต้องลีลาอะไรมากมายเอาหลายให้ครับคุณผู้ชม นี่พ่อแม่พี่น้อง นี่ครับแล้วเราก็จะยียียีตีไข่เลยครับ นี่ นี่กระเด็นกระเด็นหกจะได้ นี่ครับ ไข่ของเราเริ่มสุกแล้วนะครับอือหือคุณผู้ชมว่าไม่พี่น้อง ผมจะใส่พริกแกงส้มผมลงไป ใส่หมดเลยครับ เอาไว้หน่อยนึงก่อน งั้นเราผมก็จะผัดผัดผัดเคลเคลเคลก่อนนะครับเริ่มกระเด็นนะครับ นะครับ เราพริกแกงส้มเราเริ่มเข้าที่นะครับนี่กระทะผมเป็นไฟไหม้นะครับ คุณผู้ชม ควันขึ้นนะครับ ก็จะลดไฟลงมาเหลือเบอร์หนึ่งนะครับ นี่ครับวิธีการทำกินง่ายๆง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับนั่นผมก็จะใส่น้ำมะขามเปียกผมลงไป ใส่ลงไปเลยครับหมดเลยครับโอ้โหโลกมากครับ <coughs> หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ เป็นไงครับคุณผู้ชม นี่ เสร็จแล้วเราก็จะจัดการเร่งไฟนะครับเป็นเบอร์สามเหมือนเดิมเราจะการใส่นี่ลงไปเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับใส่มะละกอที่เราขูดลงไป ครับ พร้อมกับแตงที่เราสับใส่ลงไปครับ นี่ครับ ใส่ลงไป วันนี้นำเสนอเมนูเฉลยเลยครับ แกงส้มแตงว้าวแกงส้ม ประยุกต์นะครับ ไปเอิญ ทีแรกผมว่าผมจะเก็บ ตัว ฝักยาวฝักนี่ไว้จะไม่ทำพันธุ์แต่คิดไปคิดมาผมคงปลูกไม่ได้นะครับในห้องนี้ นี่ ผมก็เลยจะนี่ดีกว่า เอามาหั่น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 นะครับเป็นชิ้นน้อยๆใส่ลงไปเลยครับ รวมกันนะครับ นี่ เป็นไงครับคุณผู้ชม นี่ แต่วันนี้เราไม่ใช้อาวุธอันนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น อันนี้แทนนะครับงั้นเราจะเขี่ยๆลงไปหน่อยนึงครับ นี่ นี่ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวพี่น้อง เราก็จะปรุงเครื่องด้วย รสดีจักหน่อยนึง พอ ให้อร่อยความแซ่บความนัว ต้องมีกะปิจักหน่อยนึง ครับ กะปิแล้วแต่คนชอบนะครับใครชอบก็ใส่ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ส่วนผมก็ชอบนะครับก็กินได้นะครับไม่เลือกนะครับ ก็กินได้นะครับ ความแซ่บความนัว นี่ครับหลายท่านบอกเขาไม่ชอบกินไม่ชอบกิน กะปิไม่ชอบกินปลาร้านะครับ ท่านอาจจะไม่รู้ครับ แกงที่ท่านไปซื้อกินหรืออะไรตามตลาดตามร้านค้าเขาอาจจะใส่ลงไปนะครับนี่ นี่ครับ นะเสร็จแล้วเราก็จะมาคนๆให้มันละลายหน่อยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะใส่ลงไปเลยครับ อือ งั้นเราก็จะรอสักครู่ครับ ก็เดือดนะครับ เมื่อกี้ผมลืมครับคุณผู้ชม ลืมใส่ผงนัวเราก็จะใส่ผงนัวลงไปจักหน่อยนึงนี่ครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับ นั่นเราก็จะใส่ นี่ลงไปสักหน่อยนึง คือน้ำกระเทียมโทนดองนะครับ นิดเดียวนะครับเพราะว่าผมไม่ตัดน้ำตาลนะครับผมจะใช้น้ำกระเทียมโทนดองเรานิดเดียวนะครับพอครับ เดี๋ยวจะหวานไปนะครับไม่ใช่แกงส้มนะครับ แกงส้มผมเขาเรียกแกงส้มแตง แกงส้มประยุกต์นะครับ แกงส้มไข่ทอดมะละกอแตงนะครับแกงส้มแตงมะละกอไข่ทอดครับ คุณผู้ชมจะให้ผมกี่คะแนนครับนี่เริ่มหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับรอมะละกอสุกอย่างเดียวนะครับ อืม เราก็จะปิดฝาไว้ก่อนครับคุณผู้ชมรอสักครู่ใจเย็นๆเตรียมคลุกข้าวไว้รอครับ นี่อร่อยง่ายๆแซ่บๆ เป็นไงครับเป็นไงครับหน้าตาโอ้โหเริ่มเดือดนะครับเดือดแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่สุกนะครับรอสักครู่เป็นไงครับกลิ่นหอมหอมหอม หอมหวนหวนหวนหวยหวยแล้วครับหอมหวนหวนนี่น้ำลายใหญ่ น้ำลายแตกเกือบยอด นะครับเดี๋ยวให้สุกหน่อยนะครับเนาะแตงมะละกอเปื่อยก่อนนะครับ เป็นไงครับแกงส้มไหมครับ แกงส้ม ลอยลอย เงินพี่ไม่น้อย เลยกิน แต่แกงส้ม มีแค่พอดี มันบ่มีตัง บ่มีความหวัง ได้แต่นั่ง หน้าต่าง มีไม่มี เงินน้อยเงินมากเราก็ต้อง ทำกิน จำเป็นต้องดิ้น หากิน กันครองครอง โอ้ เฮีย เมื่อไม่มี คนมานั่งข้าง กินกับข้าวแต่ง แต่ง แต่งจนสะแล ชาวบ้าน เพิ่นเอิ้นว่าบ้า ว้าวจำเลยไงครับนะครับกับข้าวแต่งกับข้าวซิ่ง ข้าวประยุกต์นะครับ แกงส้มประยุกต์ เปลี่ยนจากเมนูไข่เจียว ทำให้น่ากิน มากกว่าไข่เจียวจานเดียวว้าวคุณผู้ชม ครับนี่ มาแล้วนะครับเราก็จะมาลองชิม ทานก่อนเป่าให้ร้อนอืมเป่าให้เย็นก่อนนะครับเป่าให้เย็นก่อนที่เป่าให้ร้อนนะครับ โอ้ ชาติใช้ได้ครับแซ่บอยู่ว่า แครอทมะละกอสุกนะครับจุ่ม ไปแล้วก็สุกครับไปแล้วก็สุก นี่ครับ เดี๋ยวจะหาว่าเป็นกับข้าวไม่แต่งนะครับนี่ นี่กับข้าวแต่งผมที่ใส่กะเพราแดงกะเพราขาวลงไปเลยนะครับนี่คือการแต่งแล้วนะครับนี่ กินไม่เหมือนใครนะครับคุณผู้ชม เรากินเพื่อสุขภาพนะครับอร่อยด้วยสุขภาพ ได้ประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับ กะเพราก็มีคุณประโยชน์รักษาโรคหลายอย่างนะครับ นี่ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับเราก็จะทำการ ตักใส่ถ้วยไปเลยครับ นี่ครับ ยังไงครับ ทางผมสุกแล้วนะครับเราก็จะการปรุงไฟแล้วนะครับ เลยครับ นี่ ใส่ถ้วยเลย อือหือ ใส่ถ้วยก่อน อืม ไงครับคุณผู้ชมหน้าตากับข้าวแต่งแกงส้มแต่งแกงส้มไข่เจียวของผมเป็นยังไง หน้าตาน่ารับประทานเหมือนผมไม่ก็เหมือนหน้าตาผมไหมอ้าวหยอกหยอก ยกหางตัวเองก็เป็นผมคนหนึ่งผมก็หล่อเกินครับหล่อเกินร้อยนะครับว้าวอืม ไปไม่ดูหน้าตาตัวเองเลยนี่ครับก็อย่าลืมให้คะแนนผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มาครับมาครับเดี๋ยวเราไป ทดข้าวถวาย อาหารพระพุทธพระธรรมกันดีกว่านะครับพระสงฆ์ท่านก็อดฉันอีกเหมือนเดิมก็เพราะว่าผมไม่ได้ไปใส่นะครับ ได้ไปบอกครูบาอาจารย์ที่อยู่ห้องนี้นะครับ เป็นไงครับคุณผู้ชมวันนี้กับข้าวของผมก็มีเท่านี้นะครับกับข้าวแต่งนะครับมาเราถวายครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมก่อนนะครับ มีเสริมด้วยน้ำพริกเผานิดนึงนะครับมา ก็อย่าลืมให้คะแนนผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับพบกับผมคลิปหน้าแล้วเราจะมากินโชว์ครับว่าอร่อยอร่อยไม่อร่อยแซ่บไม่แซ่บนะครับบ๊ายบาย